อันนี้ในกล่องมันจะมีแถม เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ สองเส้น พร้อมชุดต่อ ก็คือเราต่อแล้วเป็นเมตรสี่สิบได้เขาจะมีชุดต่อมาให้ แล้วเราก็เสียบเข้าไป ปึ๊บเนี่ยครับ แล้วก็ล็อกข้างหลังนะครับ รุ่นนี้เราให้ใบ สี่สิบแปด ฟันไปก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเปิดเนี่ยเขาจะกินยางไป รอบหนึ่งก่อนนะครับ รอบแรก ครับ เดี๋ยววันนี้ลูกค้าเอาชิ้นงานอันนี้เป็นอะไรนะครับ
ดับเบิลยู พี ซี ครับ
ดับเบิลยู พี ซี นะครับ อยากจะลองตัดดูนะครับ สมมุติเราจะตัดแนวนี้เราก็ดูขอบยางได้เลยนะครับเนี่ยวางไว้ได้เลยนะครับ วันนี้เราแถม clamp ล็อกไปให้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เป็นรุ่นประหยัด แต่ถ้าจะเอาดีกว่านี้ก็มีนะครับ แต่อันนี้เป็นรุ่นประหยัดแถมไปให้ในเซ็ตเลยนะครับ เราจะล็อกเนี่ยครับ clamp อย่างดีก็จะเป็นอย่างนี้สอดเข้าไปนะครับข้อดีคือมันสามารถเลื่อนเหมือน F clamp เลยปึ๊กอ่าล็อกไงครับ อันนี้ความหนาประมาณสามเซนครึ่ง เดี๋ยวผมตั้งไว้ที่สักสี่เซนโดยประมาณนะครับ เราก็เลือก stopper ไว้ที่สี่เซนสองขีดหมายถึงรวมราง อันนี้ไม่รวมรางนะครับ อ่าเนี่ย อันนี้นะครับ อ่าเนี่ยนะครับ อ่าอันนี้ผมวะเลื่อยไว้เส้นให้ดูนะครับเนี่ยฮะ เป็นไงบ้างครับผม
ดีครับ ง่ายเลย งานง่าย
ง่ายง่ายขึ้นนะอ่าถ้าจะตัดเอียงตัดอะไรก็ตัดได้ครับ
ง่าย
อันนี้ตัดตรงก็ตัดได้
เราก็เอาไอ้ถาดอันนี้วางเลย แนวตามแนว
ใช่ครับวางวางทาบตัดเลย ครับถ้าชุดเริ่มต้นนะครับรางเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ สองเส้นพร้อมชุดต่อก็ สี่พันสองร้อย รวมส่ง แต่ถ้าอยากจะได้ชุดรางแบบนี้ด้วยเมตรสี่สิบสองเส้นก็ หกพันสามร้อย รวมส่งครับ